เดี๋ยวเราจะพาไปร้านตำปูที่แบบดังมากๆในพัทยานะคะ สั่งไก่ย่างไปทั้งหมด 20 ไม้ ส้มตำแล้วก็มีไข่เค็มคำใหญ่ๆ ไก่ร้านเนี้ยคือ the best ในพัทยาเลย
อืมอร่อย
The best อร่อยมาก ไก่เขาหมักได้ดีมากอะ
อร่อย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแท็บไปแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ คือหลังจากทริปเสม็ดกับพวกคุณแอมหนูรีแล้วก็ดุดดิวนะคะ แท็บก็มาต่อกับคุณโอ๊คที่พัทยา ซึ่งคิดว่าแบบไหนๆเรามาเที่ยวกัน2คนแล้ว แล้วเห็นเพื่อนๆแบบอยากให้แบบทำคลิปกับแฟนอะไรอย่างนี้กับแฟนบ้างนะคะ แล้วก็เลยจะถ่ายคลิปเป็นเหมือนเที่ยวนิดๆหน่อยๆ แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปกินแบบอาหารดังมาก อร่อยมากในพัทยานะจ๊ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะทำอะไรบ้างในคลิปนี้นะคะ ต้องตามไปชมกันละจ้า ตอนนี้นะคะก็เปลี่ยนชุดแล้ว เมื่อกี้ซื้อชุดเปลี่ยนเพราะว่าเราจะมาเดทคุณโอ๊คนะคะ ที่ร้านอาหาร Horizon นะคะ ที่โรงแรมฮิลตัน ไปจ้า ซึ่งหลายๆคลิปนะคะ คนคอมเมนต์มาว่าอยากให้แท็บพาไปเที่ยว rooftop นะคะ วันนี้ก็เลยพาไปเที่ยว rooftop ที่พัทยาแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศกันสักนิดหนึ่ง
A few moments later.
Good morning นะคะทุกคน ตอนนี้ตื่นแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ลงไปถ่ายรูปหน้าทะเลมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน แต่อยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศตอนนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศริมทะเลที่บ้านเลยนะคะ นี่บรรยากาศคือแบบวันนี้อากาศดีมากๆ ประมาณ 27 องศาได้ เมื่อคืนก็คือ 23 องศาเนอะ ส่วนห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนั่งเล่น ซึ่งแบบเป็นห้องนั่งเล่นใหญ่ แล้วคือมันจะมีห้องนั่งเล่นข้างล่างอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะคะ ซึ่งมีครัวฝรั่งอยู่ตรงนู้น อ่ะให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป เดี๋ยวเราจะพาไปร้านตำปูที่แบบดังมากๆในพัทยานะคะ หลายช่องรีวิวมาแล้ว แล้วแท็บก็ไปร้านนี้ประมาณ 4 รอบนะคะ แต่ไปออกช่องคนอื่นเนาะ แต่วันนี้จะพาคุณโอ๊คไป เพราะว่านางอ่ะชอบกินไก่ย่างมาก แต่ว่านางก็ไม่ค่อยแบบกินเผ็ดเนาะ แต่เราจะแกล้งนางจ้าอีกแล้วจ้า ไม่รู้นางอยู่ไหน โอเค เดี๋ยวไปดูกันจ้า อ่ะก่อนถึงร้านนะคะ เราอยากให้ดูเสื้อนะคะ คือนางมีความอยากมีเสื้อคู่ นางก็เลยซื้อเสื้อคู่มาให้นะคะ แล้วก็แบบมุงมิงมาก คือแฟนซื้อให้ใส่ก็เลยต้องใส่ค่ะ เธอรู้ไหมว่าวันนี้เราจะพาเธอไปกินร้านอะไร
ต้องเป็นยำอะไรพวกนี้แน่นอนเลย
<laughs> รู้ได้ไงอะ
ยูเคยพาไอไปกินอะไรดีๆที่ไหนอะ
อะไรวะ เมื่อคืนตามใจอยู่แล้วไงไป rooftop วันนี้ก็เลยต้องตามใจเรา เราจะพาเธอไปกินร้านยำปูเลสเบี้ยนค่ะ ซึ่งร้านนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตำนานนะ ร้านอร่อยของพัทยา ซึ่งแทบไปมาหลายรอบแล้วจะพาคุณโอ๊คไปจ้า โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะกินอะไรบ้างนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านยำปูเลสเบี้ยน ต้องบอกอย่างนี้ว่าแท็บมาร้านนี้บ่อยมากประมาณ 4 รอบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่องเม่ามอย ช่องเอมมี่กิติยา ช่องนบลักช่องกัจจัง คือมาหมดแล้วแต่ยังไม่ได้แบบ full review ในช่องตัวเองเนาะวันนี้เราก็ได้สั่งไก่ย่างไปทั้งหมด 20 ไม้ แล้วก็ยำแบบตำอีกจุกๆเลยอะซึ่งตอนนี้ตากล้องก็ไม่รู้อีกแล้วว่าเราจะกินเผ็ดแค่ไหนนะคะ <laughs> ถือโอกาสไหนๆมาแล้วก็มาถ่ายเลยไง โอเค เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า แม่คะช่วงนี้ลูกค้าเยอะไหมคะ เยอะเหมือนเดิม
ดีขึ้น
ดีขึ้น
หลังโควิดคือที่ร้านถ้าไม่บล็อกจังหวัดไม่มีปัญหา ก็คือกลับมาเหมือนเดิมหนูยัง
คิดถึงหนูไหมล่ะ
คิดถึงซี สวยด้วย
โอเค ตอนนี้กินได้แล้วนะคะ ซึ่งจริงๆเราสั่งปีกไก่มาอีก 20 ไม้ แต่ว่าก็คือต้องรอนะคะ แล้วเราก็หิวมาก
เดี๋ยว
อะไรเหรอ
ก่อนทานข้าว
อ๋อ ลืม
นี่ครับผม
ก่อนทานข้าวนะคะทับก็ไม่ลืมที่จะใช้ทัชแลบนะคะทัชแลบตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์ 75% ซึ่งมีน้ำหอมจากคามาคาเมะแบบว่าใช้แล้วก็มือสะอาดมือหอมมือนุ่มด้วยเพราะว่าเขามีวิตามินอ e และ argan oil เนาะตอนนี้มีโปรโมชั่นเท่าไหร่เอ่ยคุณโอ๊ค
3 ขวด200นะครับผมแล้วก็มีที่เลือกถึง3กลิ่นเลยด้วยไปดูเลยนะครับผมในไลน์
ใช่ ใน IG นี้
ในจีนี้
มาแล้ว8ไม้แรกเพราะว่าอีก12ไม้เดี๋ยวมาอีกเราจะมาเริ่มเมนูแรกก่อนเลยดีกว่านะคะคือลาบ คือเมนูเนี้ยแทบก็ชอบต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นเมนูโปรดอีกหนึ่งอันนะ ป้อนก่อนก็ได้หิวหิว้
โอ
หลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าตั้งแต่แบบทำคลิปเปิดตัวแฟนไปอ่ะก็คือออกกล้องกับแฟนบ่อยขึ้นเยอะมากคือไปด้วยกันทุกที่ก็เลยออกก็ได้วะ คุณเล่นก็คือแบบไปด้วยกันตลอดกับทุกที่เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เลยต้องมีโอกาสถ่ายด้วยกันบ้าง
ให้มาให้ป้อนคืน
ไม่ป้อนจะกินหิว
หิว <laughs> เป็นไง
รส จานต่อไปที่เราต้องลองเลยนะฮะอันนี้ก็คือ ส้มตำไทยไข่เค็มแทบจำได้ว่าร้านเนี้ยให้เยอะมากแล้วก็แบบอร่อยมาก กินแบบตัวใครตัวมันแล้วนะคะเพราะว่าหิว เป็นไงดีไหม
อร่อย
รสส้มตำก็คือจะเป็นรสกลางๆที่แบบไม่ได้เผ็ดมากแบบจนกินไม่ได้นะคะ
ผมกินได้เพราะฉะนั้นทุกคนกินได้
ส้มตำแล้วก็มีไข่เค็มคำใหญ่ๆ
อ่ะทำบ้าง
เราเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว มาถึงเมนูเด็ดของเรานะคะที่แท็บรอคอยนั่นก็คือปีกไก่ย่างนั่นเอง ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกคลิปที่มาออกช่องคนอื่นไม่ว่าจะเป็นช่อง
เมามอยช่องนบลักช่องกัจจังช่องเอมมี่กิติยานะ
ก็คือเรากินไก่ย่างอ่ะอย่างต่ำ20ไม้อยู่แล้ว วันนี้แท็บก็เลยกะสั่งมา20ไม้แล้วคือมากินกันแบบจัดเต็มจริงๆ ต้องบอกอย่างนี้ว่าไก่ร้านเนี้ยคือ the best ในพัทยาเลยกล้าพูดเพราะว่าแบบรอบนี้รอบที่5ก็คือยังแบบชอบอยู่ยังแบบกินอยู่ทุกวัน
มันมาเลยกิน โอ้ย
The best
อร่อยมาก คือมาพัทยานี่ต้องแวะเลยใช่ไหม
ใช่มาพัทยาต้องแวะ
คือถ้ามันคนไม่ชอบกินยำไม่ชอบกินอะไรแบบพวกแบบส้มตำอะไรพวกเนี้ยแต่มากินไก่ย่างเลยครับเชื่อผม
คุ้มแล้ว คือแค่สีอ่ะ ก็คือเด็ดแล้วอ่ะ มันวาวกุ๊บกิ๊บมาก มาเมนูต่อไปนะคะก็คือปอเปี๊ยะทอดร้านนี้ก็คือบอกได้เลยว่าเด็ดคือแทบกินประจำทุกครั้งที่มา
เจ้าแม่ของทอดอีกแล้ว
อร่อยมาก เป็นไง พูดสิ
ดี
มาถึงเมนูที่รอคอยอีกเมนูหนึ่งนะคะก็คือ
ยำหมูยอ
ใช่แล้ว
หมูยอเขาดีนะ
ใช่หมูยอเขาจะมีความแบบไม่ค่อยแป้งอ่ะแล้วก็มีเม็ดพริกไทยอยู่ในหมูยอเยอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบรสชาติจัดจ้าน ไก่เขาหมักได้ดีมากอ่ะ
อร่อย ดู
เมนูต่อไปนะคะส้มตำปลาร้านะคะ มาเรามาลองกัน นัวไหม
นัว
อร่อยไหม
อร่อยครับแต่เผ็ด
ปลาร้านี่แบบ นัว ก็คือเจออีสานของแท้เลยคือคราวที่แล้วอะสัมภาษณ์แม่ในช่องเอมมี่กิติยาเป็นรสชาติแบบของอีสานจริงๆเลยอันเนี้ย ตายได้เลย โอเคบีอยากให้เธอดูดปูแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ให้คุณผู้ชมดูหน่อยเร็วๆๆๆ
แต่ผมจะพยายาม
เล่นตามหมดสั่งอะไรให้ทำก็ทำ เธอมันปัง
แต่ไก่ย่างนี่มุกออนไม่ได้เลย
ส้มตำไทยที่นี่อร่อยนะเอาจริงๆถ้าเปรียบเทียบส้มตำไทยที่เนี่ย รสจะคล้ายโจ๊ะโจ๊ะ คำใหญ่ปะ
โอ้โห
1 2 3โคตรอร่อย ปังมาก ไก่ย่างก็คือ the best
อร่อยมาก
อยากให้ดูว่าไข่เค็มที่ร้านเขาใช้อะค่ะก็คือใหญ่มากเลยนะดูดิ เต็มช้อนอะ สรุปร้านนี้ถูกใจใช่ไหม ลาบหมูนะฮะ on top ด้วยข้าวเหนียว
ไก่ ห่อด้วยข้าวเหนียว
ไข่เค็มแบบเยอะมากจัดเต็มสุด
มา
ๆกินไก่ต่อให้หมดเหลืออีกไม้เดียวเท่านั้นนะคะจะครบ20ไม้ ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้ว
ตอนแรกก็จะมาแบบจัดเต็ม
เหมือนพายุลง ตายได้เลย
ไม้สุดท้ายแฟนหล่อ
วันนี้นะคะเราก็กินกันเยอะมากๆจริงๆ ต้องพูดอย่างนี้ว่าถ้าเกิดใครคิดถึงไก่ย่างที่พัทยาต้องแนะนำนี้เลยยำปูเลสเบี้ยนคือหาง่ายมาก search ใน Google ยำปูเลสเบี้ยน ก็กด direction มาที่นี่ได้เลย หรือถ้าหาไม่เจอก็ยำปู L&B เนาะพิมพ์ลงไปใน Google ก็จะเจอทันทีเลยค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ทับคิดว่าแบบก็คงเป็นคลิปที่ยาวพอสมควรแล้วเนาะพาเพื่อนไปเที่ยวด้วยพาเพื่อนมากินด้วยเนาะแล้วก็อาจจะได้รู้ว่าเวลาเราใช้ชีวิต ด้วยกันสองคนอะเป็นยังไงมากขึ้น เพราะว่าเห็นหลายคอมเมนต์เม้นต์มาเยอะมากอยากให้ทำ Q&A แต่คือแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งคือช่วงนี้งานยุ่งมากๆอาทิตย์ที่แล้วอัดไป 5 คลิปอะ โอเคค่ะงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แท็บด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าเราจะทำอะไรกันอีกนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย <laughs> มือยังเลอะอยู่เลย